เพทายฟ้า VVS นะคะลูกค้าขาจากประเทศกัมพูชา คุณภาพพลอย VVS นะคะลูกค้าขาพลอยเป็นพลอยอบด้วยความร้อนสีฟ้าเลยอะฟ้าน้ำทะเลฟ้าสวยมากนะคะ แม่ค้าเปิดประมูลนะคะ ลูกค้าขาที่ราคา0 บาทค่ะ bid ขั้นต่ำค่ะลูกค้าขา200 บาทโอ้สวย ไม่นี่บาดใจมากเลยอะไฟแบบว่า ราคา bid แรกนะคะ ลูกค้าขาอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ ลูกค้าขาพลอยนะคะ
คือนี้ไฟไม่ดีหน่อยมันก็ไปแก้ไฟมา
เป็นพลอยพลอยนะคะ ลูกค้าขาเป็นพลอยเพทายฟ้าอบด้วยความร้อนนะคะ ไฟดีมากนะคะ ลูกค้าขาปกตินะคะแม่ค้าบอกเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเม็ดนี้ไฟไม่ดีขนาดนี้นะเนี่ยแม่ค้าให้ช่างประจำของแม่ค้า ช่างที่ร้านคือแก้ให้นะคะ
แก้ไฟนะ
เพื่อที่แก้ไฟเพื่อที่จะให้มันแบบเป็นไฟแบบนี้เลยอะสวยมากอะ
เจียเหลี่ยมให้มันมี7 ชั้นนะปกติเหลี่ยม5 ชั้นเองมั้ง
ค่ะ ปกตินะคะ ลูกค้าขาพลอยเพทายฟ้าสังเกตได้เลยว่าจะเห็นแค่เหลี่ยม5ชั้นนะคะเม็ดนี้นะคะ ลูกค้าขาเป็นเหลี่ยม7ชั้นนะคะ ลูกค้าลองดูไฟนะ ให้ดูก้น 1,200 1,400ค่ะ อยู่ที่คุณ 2,000 บาทค่ะ พี่วันวิสานะคะ พร้อมใบเซอร์ค่ะ ลูกค้าขา
ก้นมันยิบ
พร้อมใบเซอร์นะคะ อบด้วยความร้อน 2,200 บาทนะคะ ที่คุณสนธยาขอบคุณราคาค่ะ
ก้นมันยิบ
ฮะ
ก้นมันยิบ ไฟมันเลยดีก้นมันยิบก้นมันเลยยิบไฟมันเลยดีเพิ่มชั้น
2,200 บาทซ้ำค่ะ คุณราชัน ก้นเลยนะ
ก้นมันยิบก้นมันยิบอ่ะมันถี่ยิบอ่ะ
ยิบ อ๋อก้นมันยิบนะคะ ลูกค้าขาเม็ดนี้นะคะ ไฟมันเลยดีนะคะ ลูกค้าขา
ปกติ 5 ชั้นเนี่ยมันมี7 ชั้น
2,400 บาทคุณราชันค่ะ คุณชูชัยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าค่ะ
อืม
ราคาอยู่ที่คุณราชันนะคะ 2,400 บาท คุณชูชัยราคาซ้ำบิดต่อไปต้องเป็นราคา 2,600 นะคะ
ก็ได้เพทายดีแต่ช่างเจียไม่เก่งก็ออกมาไม่สวยนะ
ค่ะ ถึงจะเป็นพลอยเพทายนะคะ ลูกค้าขาแต่ละเม็ดนะคะ แม่ค้าบอกเลยว่าถ้าการเจรไนของช่างแต่ละคนเจรไนออกมาได้ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเม็ดนี้ปกติเพทายเขาเจรไนกันที่5ชั้นนะคะ เม็ดนี้ของแม่ค้านะคะ ช่างเจียมา7ชั้นนะคะ สวยมากนะคะ
ใช่ไฟมันเลยยิบไง
2,600 บาทนะคะ ที่คุณชูชัยนะคะ ลูกค้าขา พลอยนะคะ ลูกค้าขาก้นมันยิบเห็นไหมคะก้นนะคะ เห็นไหมเห็นตรงก้นไหมมันก็เลยไฟดีมากนะคะ 2,600 บาท แม่ค้านับศูนย์พร้อมใบเซอร์นะคะแม่นี้นะคะ ขอราคาที่มากกว่า 2,600 บาทนะคะ ลูกค้าขา ขอราคาที่มากกว่า 2,600 บาทค่ะ ลูกค้า
ถ้าเพทาย
2,800 บาทพี่ราชันขอบคุณราคาค่ะ
ถ้าเราเจอเพทาย
ราคาอยู่ที่คุณราชันนะคะ ที่ราคา 2,800 แม่ค้าเทียบนิ้วนะ
ถ้าเราเจอเพทายแล้วเจอก้น 5ชั้นก้นไม่สวยเลย
bid ต่อไปต้องเป็นราคา 3,000 นะคะ ขอราคาที่มากกว่า 2,800 บาทนับหนึ่งค่ะ ลูกค้าค่ะเพทายฟ้านะคะเจรไน7ชั้นนะคะแม่นี้นะคะ ขอราคาที่มากกว่า
ถ้าเราเจอเพทายเข้าไปอ่ะที่แบบว่าเจียก้น 5ชั้นอ่ะไฟก็จะเป็นแบบนี้นะ
2,800 บาทนับ 2ขอราคาที่มากกว่า 2,800 บาทนับ3นะคะ
คือความรู้ เยอะๆแล้วจะขายได้ คนอื่นก็พูดความคิดเห็นไม่ได้
เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยิน
ฮะ
เขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอกคนอื่นพูดแทรกแล้วไง
ไม่มีราคาที่มากกว่า 2,800 บาท
3,000
3,000 บาทนะคะราคาอยู่ที่คุณชูชัยที่ราคา 3,000 นะคะ ขอราคาที่มากกว่า
สูงมาก
3,000 บาทนับหนึ่งค่ะลูกค้าค่ะ
ถ้าเราเจอเพทายทั่วไปเนี่ยไฟก็ไม่ใช่แบบนี้นะนี่สั่งเจียนพิเศษนะ
ค่ะถ้าเราเจอเพทายนะคะลูกค้าขาไซส์ถ้าเจอเพทายทั่วไปนะคะการเจียระไนก็ไม่ได้แบบนี้นะคะด้วยสีด้วยนะคะ
นี่เราสั่งเจียนพิเศษนะ
อันนี้คือแม่ค้าบอกเลยแม่ค้าสั่งเจียระไนพิเศษนะคะลูกค้าขาสำหรับเพทายนะคะ
เพิ่มก้นเป็น7 ชั้นนะไฟเลยแบบนี้
ไฟเลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ไฟเพิ่มก้นเป็น7 ชั้นนะ
เพิ่มก้นนะคะการเจียระไนเพิ่มก้นเป็น7ชั้นนะคะไฟก็เลยยิบนะคะลูกค้าขา 3,200 บาทคุณราชันนับหนึ่งค่ะลูกค้าขา ขอราคาที่มากกว่า 3,200 บาทนับ2นะคะขอราคาที่มากกว่า 3,200 บาทนับ3ค่ะไม่มีราคาที่มากกว่า 3,200 บาทแม่ค้า ปิดประมูลนะคะ